ครับสวัสดีนะครับวันนี้สวนสะสมนะครับพามาดูนะครับทุเรียน ปลูกใกล้กอไผ่ได้มากแค่ไหนนะครับทุเรียนผมปลูกใกล้กอไผ่ได้แค่ไหนนะครับแล้วก็โตไหมนะครับ ครับวันนี้สวนสะสมที่วังกะทะปากช่องนครราชสีมานะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ครับเมื่อทำให้ดูกับต้นมะขามแล้วนะครับทำคลิปที่ว่าปลูกใต้ต้นมะขามได้ใกล้แค่ไหนแล้วนะครับคลิปนี้มาดูกอไผ่ครับว่าผมปลูกระยะห่างจากกอไผ่เนี่ย มากขนาดนี้แล้วทุเรียนเติบโตได้ไหม ครับตรงนี้สองต้นนะครับเป็นทุเรียนต้นคู่นะครับพันหมอนทองนะครับทุเรียนตรงนี้เป็นต้นคู่นะครับ นี่ครับ เป็นพันหมอนทองนะครับที่ห่างกอไผ่อยู่ตรงนี้โดยก็ประมาณ สักสี่เมตรนะครับซึ่งปลายไม้ไผ่นี่มาถึงอย่างแน่นอนนะครับก็คุม พี่น้องดูข้างบนนะครับนี่ก็เป็นไม้ไผ่นะครับเป็นปลายไม้ไผ่ที่จะ มาคุมในอนาคตนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นไม้ใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไม้ออกนะครับรอให้ฝนหมดหน้านี้ก่อนนะครับแต่ไม้ไผ่นี่ก็จะเอาออกเป็นบางส่วนนะครับยังจะไม่ออกทั้งหมดนะครับ นี่ครับทุเรียนเขาก็เติบโตได้นะครับเติบโตได้แต่ก็ค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ ไม้ไผ่ก็จะ เดินรากมาไม่ถึงนะครับเพราะตรงนี้ผมจะตัดรากของไม้ไผ่เอาไว้ตรงนี้ก็จะขุดลงไปนะครับขุดลงไปให้ลึกเพื่อจะตัดรากไม้ไผ่เนี่ยครับ รากไม้ไผ่ที่โดนตัดออกไปแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับขุดลงไปได้สักพักนึงผมก็ถมดินกลับนะครับเพื่อจะให้ ทุเรียนได้เดินรากมานะครับ แต่ต้นนู้นยังไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับต้นนี้ครับเดี๋ยวผมพามาดูฝั่งทางนี้นะครับจะได้ชัดๆนะครับนี่ครับ ต้นนี้นี่ห่างห่างจากกอไผ่อยู่ประมาณสามเมตรเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยครับ ต้นนี้นะครับเนี่ยกอไผ่นะครับ กอไผ่นี่เลยนะครับ ปลายยอดก็ลงมาอยู่ที่ต้นเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังโตได้อยู่นะครับนี่ครับเพียงแต่เราต้องตัดรากให้เขานะครับตรงนี้ผมก็ขุดรากไม้ไผ่ออกนะครับเพื่อจะไม่ให้เดินมาหาโคนทุเรียนได้นะครับไม้ไผ่นี่ก็ยังเอาไว้กันน้ำอยู่นะครับตอนนี้น้ำฝนก็ยังตกเยอะมากนะครับเมื่อคืนนะครับฝนยังแรงอยู่นะครับ ที่ปากช่องนี้ก็ยังยังสาหัสอยู่เรื่องฝนนะครับนะครับน้ำก็ยังไหลแรงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกอไผ่ก้อนนี้ก็จะเอาไว้กันน้ำกันน้ำเซาะก่อนนะครับเอาไว้ก่อนเดี๋ยว อ่าปิดทักปีหน้าจะเอาออกนะครับแต่ปีนี้ก็จะตัดแต่งออกพอสมควรนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ เขาก็อยู่ได้นะครับเราไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ครับต้นนี้นะครับเพื่อนจะเห็นว่าอยู่ใกล้ๆกอไผ่อีกเช่นกันนะครับนี่นะครับกอไผ่ แล้วก็นี่ต้นทุเรียนต้นทุเรียนนะครับเพียงแต่เราต้องตัดรากไม้ไผ่ตรงนู้นนะครับเพื่อจะไม่ให้ อ่าเดินเข้ามาที่โคนทุเรียนของเรานะครับ ต้นนี้ก็จะห่างกอไผ่อยู่ประมาณสัก หนึ่งสองสามประมาณสี่เมตรนะครับต้นนี้ครับ จะห่างกอไผ่อยู่ประมาณสักสี่เมตรแต่ต้นนี้นะครับต้นนี้จะห่างอยู่ประมาณสักสามเมตร ต้นนู้นนะครับต้นคู่ตรงนู้นก็จะห่างอยู่ประมาณสัก ห้าเมตรนะครับต้นนี้ประมาณสามเมตร ครับเขาก็ใหญ่ได้นะครับทุเรียนก็โตได้นะครับสวยด้วยครับแต่ทีนี้เราต้องตัดแต่งกิ่งไม้ไผ่นี้ออกเรื่อยๆนะครับผมก็จะตัดออกอยู่นะครับตอนนี้ยัง เป็นหน้าฝนอยู่ตอนนี้จะเคลียร์ลำบากนะครับเพราะน้ำจะเยอะอยู่เดี๋ยวให้หมดฝนนี่ก็จะตัดออกนะครับ ครับคลิปนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อใครมีที่พื้นพื้นที่น้อยนะครับอยากจะปลูกทุเรียน ห่างไกลกอไผ่นี่ได้มากแค่ไหนนะครับเนี่ยครับครับเพราะฉะนั้นใครมี พื้นที่น้อยแล้วก็มีกอไม้ไผ่อยู่ไม่ไกลมากก็ ถ้ายังไม่อยากเอากอไผ่ออกก็ลองปลูกดูก่อนนะครับทุเรียนเราติดแล้วก็ค่อยโค่นออกก็ได้นะครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ